ศัพท์สอนรวยสนับสนุนโดยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
จะไปท่องเที่ยวช่วงนี้ฝนก็ตก โอ้โห ถ้าไปเที่ยวฤดูหนาว นาน แล้วอย่างเงี้ยเออจะไปเที่ยวฤดูไหนดีครับพี่จอย
เยอะไปไหมคะเนี่ยคุณน้อง ถ้าจะเที่ยวฤดูไหนก็ไปเที่ยวที่เขานิยมไปเที่ยวกันสิคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า High Season ฤดูท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั่นเองค่ะ ในช่วง High Season หรือฤดูท่องเที่ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นที่พักโรงแรม หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ จะจัดกิจกรรมโปรโมทส่งเสริมการท่องเที่ยวกันแบบจัดเต็มเลยล่ะค่ะ High Season ของไทย คือช่วงระหว่างพฤศจิกายนถึงมีนาคมค่ะ ธุรกิจท่องเที่ยวช่วงนี้จะคึกคัก ส่วนช่วง Low Season หรือฤดูท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมต่ำ แต่ในช่วงนี้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวก็จะจัดโปรโมชั่นราคาถูกเป็นพิเศษ เพื่อกระตุ้นยอดขายไม่ให้ตกต่ำค่ะ แต่สำหรับประเทศไทยเราซึ่งรายได้หลักนั้นมาจากการท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดู High Season หรือว่า Low Season ทั้งคนไทยและก็ประเทศไทยต้องเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดเวลาค่ะ เราจะได้รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค เอ อี ซี ที่กำลังจะมาถึงค่ะ ติดตามชมศัพท์สอนรวยด้วยทุกวันจันทร์อังคารและพุธนะคะ วันนี้ศัพท์สอนรวยและจอย AVASADA สวัสดีค่ะ